สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม N.O.V.A Legacy ก็เป็นเกมมาใหม่เลย ก็ตอนนี้ผมก็ไปแอบโหลดมานะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็ยังไม่ปล่อยให้โหลดใน Play Store ในประเทศไทยนะครับผม ก็ไปเอาลิงก์เข้ามา ลิงก์ฝรั่งเข้ามา แล้วก็มาโหลดลองเล่น ก็ถ้าใครจะเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คลิปนะครับผม แล้วก็เกมนี้ถ้าเล่นก็ต้องปิดเน็ตเล่นนะ ไม่งั้นก็จะเขาจะขึ้นว่าขอบคุณที่ดาวน์โหลดเกมนี้มาแต่เขาก็ยังไม่เปิดให้เล่นนะ ก็มาดูกันเลยว่ามีเกม N.O.V.A Legacy นี่ ก็อย่างแรกเลยนะครับผม การตั้งค่าอะไรต่างๆก็เหมือนปกติครับ แต่ของผมไม่รู้ว่าของคนอื่นจะมีไหมนะ มันตั้งค่ากราฟิกไม่ได้ มันตั้งค่าได้แค่เสียง ภาษาแล้วก็การควบคุมแค่นั้นเอง นี่ก็ตัวละครเรานะครับผม หน้าเงอะๆ ถือปืนคล้ายๆ P90 แต่ก็ไม่ใช่ โหมด multiplayer ก็มีนะครับผม เล่นกับผู้อื่นได้เหมือนเกม Modern Combat 5 แต่ถ้าเปิดเน็ตแล้วมันก็จะขึ้นไม่ให้เรา เพราะว่ามันยังไม่เปิดตัวเป็นทางการเลย ผมไปแอบเอามาก่อน <laughs> มาดูชุดยุทโธปกรณ์นะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่3อัน 3 ชิ้นเอง มีแค่ปืน ไรเฟิลจู่โจม ลูกซอง แล้วก็ปืนพกสั้นนะครับผม แล้วก็นี่คลังยุทโธปกรณ์ ระเบิดมือ เซลล์พลังงาน เกราะ แว่นกา แล้วก็เติมกระสุน ซึ่งกระสุนเขาให้มาก็เยอะนะครับผม 400 กว่านัด บางกระบอกนะ ก็มาเลย เข้าเนื้อเรื่องเราดีกว่า ก็ตอนนี้เป็นจบไปแล้ว <laughs> บทแรก มีอยู่แค่นี้เอง บทแรก มีทั้งหมด 5 บท มันคงมีทยอยมาเรื่อยๆแหละ ก็เดี๋ยวผมจะทำก่อนเลย ก็ part แรกนะครับผม มา ตื่นกระทันหัน ตรวจสอบยานะครับผม ดูความแม่นยำต้องได้ 30 นะ ซึ่งผมเล่นไปแล้วก็ได้แค่ 2 อีกอันหนึ่งไม่ได้ มาดูกันเลย เกมนี้ก็ต้องใช้พลังงานเล่นเหมือนเกมอื่นๆอีกตามเคยนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องที่เซ็งมาก ก็ป่ะ part แรกมาดูกัน ยานโคโลเนียนไพ ก็ภาพอย่างที่เห็นนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ก็ยังไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังเป็นเวอร์ชันแรกๆของเกมนี้อยู่ ก็คือ มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆดูดิ อวกาศ ข้างนอกอวกาศมี ถั่วบินได้ เอ้ย ถั่วเปล่าวะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ก้อนอุกกาบาตหิน เสียงมันก็จะเบาไปหน่อยนะครับผม แล้วมันก็มีกล่องให้เราเก็บของ นี่ขนาดผมเล่นไปแล้วนะเนี่ย ผมยังจำทางไม่ค่อยได้เลย เกมมันงงนิดหน่อย พอตายแล้วศพก็จะระเหยไป ก็เลือดเราเนี่ยมันขึ้นเองได้นะครับผม มันบูสต์ตัวเองได้ แต่ก็ต้องอย่าตายแล้วกัน ได้เวลาทดสอบปืนลูกซอง ถ้ายิงใกล้ๆเนี่ยนัดเดียวตายเลยนะครับผม เฮ้ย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  เกือบตายเอา <laughs> โอ้ได้เวลามาแล้ว ยิงแม่ง แหมถ้ามันมีปืนอย่างนี้ให้เราถือยิงนะ ผมว่ามันเลย ก็ไอ้กล่องเล็กๆพวกนั้นมันก็จะเป็นแบบเป็นกระสุนให้เรา แล้วก็ อาจจะมีอะไรบางอย่างอื่นนิดหน่อย ให้มาด้วย โอ้ต้องขออภัยด้วยที่กระตุก ตัวใหญ่ด้วยนะครับผม เรียบร้อย ถึงผมจะเล่นครั้งที่2ผมก็ยังได้2ดาวเหมือนเดิม เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าดาวได้ไหม ไม่รู้อะผมเรียกว่าดาวแล้วกันได้2ดาวเอง แม่นยำ 30% ยังไม่ถึง ปืนมันไม่มีสโคปนะ ปืนมันไม่มีช่องให้เราเล็ง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ part แรก ก็เดี๋ยว ทำ part 2 part 3อะไรต่างทำต่อๆไปเรื่อยๆ ถ้าผมไม่โดน ปิดไปก่อนนะ มันจับได้ว่าผมแอบเล่นนะ <laughs> ก็ถ้าใครก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่อง SAKDA TV ก็ ฝากกดไลค์เพจ Facebook ผมด้วย เพจผมก็ชื่อ SAKDA TV นี่แหละ ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอไปละ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิป ก็ถ้าเกม N.O.V.A ไอเร็วอ่านว่าอะไรวะ Legacy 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 อะไรก็ไม่รู้อะถ้าปล่อยมาผมก็จะโหลดตัวเต็มมาเล่นนะครับผม ก็อันนี้ก็แอบเล่นไปก่อน ก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ ลิงก์โหลดเกมนี้ ถ้าใครอยากเล่นเถื่อนๆไปก่อนนะ ก็ ไปละ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปผม ไปละ บ๊ายบาย